มาครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ GivenZ นะครับทุกคนเป็นแนวเดิมเลยนะครับเซิร์ฟ Given เนาะก็เป็นแนวเกาะเหล็กเกาะสีนะครับช่วงนี้ก็แอดมินให้เล่นไปก่อนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยเปิดมานานแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาเปิดใหม่นะครับเพิ่งห้าชั่วโมงแอดมินก็กลับมา run วงการอีกรอบหนึ่งนะครับเซิร์ฟนี้มันเหมือนจะเป็นตำนานเหมือนกันนะเซิร์ฟเนี้ยนานอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนโปรโมชั่นก็ยังไม่มีนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นของแชร์นะครับทุกคนอันนี้คือไอเทมสมัครใหม่ได้นะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับได้สองกล่องนะครับทุกคนเป็นกล่องน่าจะเป็นกล่อง snipe กับกล่องปืนกลนะทุกคนประมาณนี้ครับอืมอันนี้แชร์กลุ่มก็ใครที่ตามผมมานะครับก็ได้ตามนี้เลยนะครับตัวละครนะครับวิ่งไว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับ เปลี่ยนชื่อกันเปลี่ยนชื่อไปแล้วก็ลุยกันเลยนะครับทุกคนก็กล่องก็เป็นกล่องปกตินะครับเอาไปยิงได้นะชิวๆเลย แอดมินใจดีนะครับคนก็เยอะนะทุกคนประมาณสิบกว่าคนนะครับหกบวกเจ็ดนะครับอืมประมาณนี้สิบสามคน มาลุยกันดีกว่านะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราไม่ได้เล่นนานแล้ว กีเว่นนี่ตำนานผมมาเล่นโอ้โหสมัยช่องเก่าผมนะผมบอกเลยว่ากีเว่นนี่เป็นอะไรที่ผมลงคลิปบ่อยมากเลยนะสมัยก่อนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลองดูไหวเปล่า อู้ใช้เวลาแป๊บ
เฮ้ยเหี้ยปิ้นโคตรเอาอ่ะ
กระตุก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 
เออยิงกูตัวเดียวปากดีเด็กกระโปรง
แตกไอ้เหี้ย
ผมกระตุกอยู่นะตอนนี้
ไอ้เหี้ย กระจอก
เม็ดเดียว
ไอ้ควายโง่
เม็ดเดียวพอแค่นั้นแหละ
อุ้ยปืนมันตรงเหรอ
โง่
ใช่ใช่ ก้านหัวแตกวะ
อ้าวเฮ้ย เมืองไม่ได้เล่นเลยคุณนินจา
ตีกูตึงอยู่แล้วรับ
ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะไม่ได้เล่นเลยนะงานเนี้ยทำไมกระตุกวะ ทำไมผมกระตุกวะเนี่ยงานเนี้ย อืม
เดี๋ยวพี่ไปหาเองน้องตีน ดีไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย ดีไปแล้วดีไปแล้ว
มันดิสมันจะดิสดิสไปแล้วเหรอ
<laughs> โคตรมันผมบอกเลยงานเนี้ย ก็ผมบอกเลยว่าแนวนี้ก็เล่นเล่นง่ายนะสำหรับผมนะทุกคน อุ้ย <laughs> ของแท้
โอ้ยยิงไกลที่ไหนเนี่ย
ของแท้เปล่า
ยิงไกลจังวะ
เล่นมุมโลเลยผมเฉยเลย โอเคครับวันนี้ก็ไอ้ปิ้นน่าจะมานะทุกคน แต่ผมขอเปิด stream หน่อยละกันขอเปิด stream ก่อนผมว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงไอ้ปิ้นมาแอดมินไม่ได้บอกนะครับทุกคนว่า
เราเล่นกลกันใช่ปะ
ไอ้ปิ้นมานะ
มีมีด้านกลนะ
ไหนวะ มีปะวะ ปินปินปินตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็น ไข่ปะเนี่ย แอดมินปะหรือไอเว่น ดูแป๊บเฮ้บ อ๋อ ไอเว่นไอเว่น ก็หลายคนมา stream นะครับแอดมินเซิร์ฟนี้ใจปั้มจังวะ เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วอะ อะไรวะเนี่ยหายกันหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟอื่นละ เอ่อ
เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวกูไปขาย
แอดมินเปิดเล่นฟรีคุณเล่นโคตรเยอะอะดูดิอู้แต่ผมกระตุกมากเลย ขออภัยนะครับถ้าผมกระตุก ดูคลิปอาจจะไม่สนุกนะผมกระตุกจริง อัดตัวเลยละกัน เฮ้ โอ้ก็ว่าจะสงบไม่ออกสักที มันด่าใครวะ เฮ้ย วางเป้าไม่โดนเลย แป๊บแป๊บแป๊บ วางเป้าไม่โดนเลย เล่นลนจัดอะผมบอกเลยนะ รอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งสนุกนะแนวเนี้ยผมบอกเลยแล้วก็แอดมินให้เล่นฟรีด้วยตอนนี้สบายสบาย <laughs> ก็คนแล้วก็คนก็เริ่มเล่นเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อัดตัวแม่งเลยอัดตัวแม่งเลย <laughs> เสียงอย่างดังเลยวะขอลดเสียงหน่อยแต่ผมว่าเล่นมันยิงนะแนวเนี้ย แล้วประเด็นคือยังไม่มีของโกงนะครับ ห้าสิบมาน่าจะหัวสองนะเซตธรรมดา
ย้ายที่กูมันกูไม่ไหวกูแหลกแล้วกูแหลกไม่ไหวละไอ้เหี้ยคอมจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
คอมจะระเบิด จริงกระตุกจริง
ข้าขอเยี่ยเยี่ยแว่นมาทำตัวโง่ๆอ่ะ คนพ่อเดียวกัน ใช่
โอ้โหเบิ้ลกูตายเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีเสื้อผ้าใส่
ไม่ไหวเลยทุกคนไม่ไหวจริงๆต้อง
ไอ้เหี้ยเสื้อมูลนิธิไอ้เหี้ยเสื้อจากศพ
ไอ้เหี้ยเสื้อเช็ดหน้าศพว่าไอ้เหี้ย
เสื้อหน้าศพไอ้เหี้ย คนโดนฟัน ไม่เอามาต้องเอามาขาย
ไอ้เหี้ย
เป็นหลอกอะเสื้อเราขาย
รับมาตัวละห้าบาทไปขายสิบบาทจะได้กำไรเปล่า
ไอ้คุยเก๋ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะมีเสื้อผ้าใส่ไว้แค่
เดียวมึงอ่ะ
ใครจะไปไหววะไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ดูว่า นี่ไงตัวตัวตาย
เฮ้ยไม่ไหวครับเยอะจริง โอ้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวจริงครับทุกคนไม่เยอะจริง ผมตายเป็นหมาเลย
ออมตัดก็ไม่ช่วยเลยนะหมัด ออมตัดกับ
แต่มันก็สนุกนะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ในตรงอ่ะคือมันวางเป้าแล้วโดนหัวเลยไงมันก็เลยอาจจะได้เปรียบ
มึงจะต่อยโดนหรือเปล่าหาลำพังมึงถอดแว่นมึงต่อยซ้ายถึงขวาเนี่ยสภาพนะ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟก็โง่คนทำก็โง่
โอ้ย ปากดียังว่าเฮียนี่
มึงอาจจะโดนเซิร์ฟได้นะไอ้ควาย
โอ้โหไม่ไหวครับ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นได้รับตัด
มันจัดมันจัดถ้าผมมีเพื่อนมาเป็นแบ็คหลังผมไม่โดนอัดตัวตายแบบนี้หรอกผมบอกเลย
แว่นออฟตัดอ่ะ
แต่วันเนี้ยจะมาโชว์ว่า
ก็เป็นเต็ม
เล่นคนเดียวมันก็เล่นได้นะจริงเลย
ทะลุแว่นอ่ะตาม่วงคำ
มันมันมันโง่ไอ้เหี้ยแว่น
ทะลุแว่นตาม่วงคำอ่ะ
มันเล่นคนเดียวมันเล่นได้เพราะว่าแนวเนี้ยแค่วางเป้าโดนหัวแตกแน่นอน
ไม่เอาเดี๋ยว
แล้วปืนมันก็ค่อนข้างจะยิงง่ายเลยนะครับมันเป็น วี เอส
เฮ้ยใครจะเล่นกวนกันเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยว่ะ มันมีห้องกวนไหมล่ะ
โอ้โหแม่งโปรเทคก่อนเฉยๆนะเมื่อกี้ไม่งั้นล่วง
กวนนะ
ไอ้เหี้ยอะไรเมื่อไหร่เขาจะเอาโปรโมชั่นลงแล้วจะได้เติม
โอ้สภาพมึงเนาะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ถ้ามึงจะช่วยกันเติมมันขายเสื้อผ้าตกไม่ได้นะ
ไม่ไหววะ นี่ใส่กันนัวจัดเลย ไอเราก็สนุกอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ย
กูตายกันเนี่ย โอ้โหดิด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  ดิดเลยดิดเลยดิดเลยเดี๋ยวไปหาเซิร์ฟอื่นเล่นดีกว่า มีล็อกกี้โนสไนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปล็อกกี้โนสไนเดี๋ยว ก็เห็นผมเอาอย่างนี้นะครับ ทุกคนผมไปฝึกมาผมไปฝึกมาที่เห็นผมยิงได้ก็ผมไปฝึกมาอยู่นะครับ ทุกคนอาจจะวางเป้าโดนหน่อย แต่ก็ยังไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนมันมันดีกว่านี้นะ เอาจริง
รีบเป็นมารีบเป็น
แต่ปืนกลนี่น่าจะยังไม่ไหวนะครับ
อะไรอะไรอะไร
ปืนกลนี่ยังไม่เคยได้วอร์มเล่นเลย ไปก่อน
หล่อเหี้ยแล้วก็มาดิ
แล้วทำไมผมมาโดนลุมวะเนี่ย
ตายสอง
นี่ไงโง่สมน้ำหน้า
ตายสามสัตว์
ยิงหลังกูเหรอสมน้ำหน้าไปดิ
ตัวมันโกงตัวละครมันโกงไม่น่ากู
ก็ธรรมดาแหละเนาะคนมาเล่นโง่อะ
เหี้ยแว่นมันโง่ไม่ใช่หรอกน้อง
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เป็นแมวไหนดีวะเพื่อน
ไม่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 ไอคนที่เว้นมาเล่นโง่เองเปล่า เมื่อกี้เอาหัววิ่งมาใส่กระสุนทำไมอะเว้น โอ้โหเหลือแปดไม่ให้หัวผมทุกเม็ด มาเล่นอะไรกลวะเนี่ย
สวยเพื่อนสวยถือว่าดีถือว่าดี
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเว้น
รู้ไหม
ต้องตีก่อนต้องตีก่อน ไม่ไหวว่ะกลเนี่ย
แคมป์ไปแคมป์เพื่อน
กลนี่ไม่ไหวเลย
ตัวแตกไอ้เว้นทะลุ
โอ้โอ้ไอ้ที่ไปไหนก็เจอแต่คน ถ้าเป็นสไนนะผมบอกเลยวางเป้าโดนวางเป้าโดนอะไรอย่างเงี้ย ไปเซิร์ฟสไนดีกว่ามั้ง
เออเล่นกันไหนดีอ่ะ
กลไอ้บีแต่กดอย่างเดียวเลย โอ้โหไม่ไหวเลย ไอ้ที่กลอย่างโง่ผมอะ ว่าจะอีกสองสามตาน่าจะเป็นวันเลยมั้งเนี่ยถ้าถึงจะเล่นได้นะกลเนี่ยผมว่า อย่างนี้ผมก็ยิงฟรีดิ รับตีก่อนละกันไม่ไหวว่ะ ต้องรับตีก่อนไม่งั้นผมไม่ไหวครับเอาจริง
เจอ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 
เฮ้ยยิงกูหน่อย
โอ้โหเหลือห้าสิบ
ตายสองพ่อ
นะมีเพื่อนละผมเล่นดีๆเดี๋ยวปึ๊บ ตั้งใจเล่นละมาไม่พูดเยอะแล้ว
ทั้งโง่ จะสามเท่าที่หา เฮ้ยลงโปรโมชั่น แล้วเว้ย
เฮ้ยข้างนอกยิงเข้าด้วยเหรอข้างในยิงเข้าด้วยเหรอวะ แบบนี้ตายเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันก็เลย
โอ้โหหน้าหลังเลย เล่นปืนอื่นบ้างดีกว่าเนาะเอาอาร์คดิอาร์คมันเล่นง่ายกว่าหรือยังไงทำไมคนเขานิยมเล่นกันยัง ฮะ โอ้เขาเล่นกันเยอะยังวะ
ใคร มีใครมีใคร แป๊บแป๊บมึงยิงยุ่มมึงเล่นเกมเป็นเพื่อนอะไร
อุ้ยดีว่ะเอาเรื่องอยู่
ตายแล้วตายแล้ว ในบ้านในบ้านในบ้าน
support นินจา support นินจา <laughs> ต้องทับบอร์ดละถูกแล้ว ตายเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ รอก่อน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 กำลังออก
โอ้โหเฮ้ยหลังมายิง <laughs> ไม่รู้ตัวอีกว่าว่าไม่ใช่เพื่อนตัวเองไม่รู้ตัวอีก ไอ้เว้นอย่างบื้อเลย มึงคิดว่าเพื่อนตัวเองเหรอวะเว้นเมื่อกี้ฮะกูถามจริงเถอะ
เต้มาเลย เต้มาเลย ไอ้จามันเป็นพ่อเป็นแม่มึงเหรอ
เออเป็นพ่อกูเองอ่ะ
โอเคงั้นแม่มึงก็ล่ามกัน
หมดแล้วไปดีกว่า อยากเล่น snipe อะไม่ไปเล่นห้อง snipe วะเนี่ย
พี่กับต้นไม้ที่อ่ะ
เอาได้เลย แล้วก็แจกให้เขาเล่นก่อนไอ้ควาย
เฮ้ยคนมันไม่คนเดียวยากคนน่ะคนเดียวยากน้อง
เอาดิเอาดิ แต่ว่าพูดไปไหนพูดมากวะ แกพูดหน่อยแกพูดหน่อย อ๋อพูดมากหรอ
เชียร์ว่ามันอยู่เล่น
พอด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 
โคตรพ่อ
เฮ้ยพี่มาหน่อยนี่
พอดแม่
บอกกันที่เหลี่ยม
ใครยิงหลังวะ
ไอ้เหี้ย
ยิงหลังทำแมวอะไรล่ะ
ใครจะฆ่าหรอเหี้ย
ไอ้เหี้ยใครมันไม่รอกู
เออสวัสดีครับ
แล้วมึงไม่ทำให้มันมุดได้วะเนี่ยแมปเนี้ยโอ้โห ยี่มันจะมาจุกตรงนี้หน่อยมันมุดไม่ได้ครับทุกคนโคตรเฮี้ยเลย
โคเวอร์เหี้ย จะโคเวอร์ให้
เฮ้ยเอามาผิด
นี่มันมีสมองเปล่าวะไอ้เหี้ย
มันจะมุดซะหน่อยไม่ได้มุดเลย <laughs> หนัวเว้ย เฮ้ย
ตายตาย
ปั๊มยาไม่ติด
ตีโพสตีโพส
ไอ้เต้นเต้นเต้น
มันมุดไม่ได้อ่ะ
คนนัวคนนัว จ้าไหนจ้า
อุ้ยโดนปาด ตายหมดเลยเหี้ยเออ ไอ้น่าจะทำให้มันมุดได้นะตรงเนี้ยเอาจริงเลยเพราะว่ามันชาร์จกลัวไม่ได้นะครับถ้าโดนอย่างนี้คือข้าง มันมันจะโดนเสือกข้างนอกนะเอาจริงดิ
กูสามคนก็พอละ
โคตรสภาพ
เล่นคนไม่เป็นควายทนายก็โง่
มึงโง่ไง
โอ้โหตายเฮีย
เอาตรงมันเปลี่ยนแม็ก
ชาร์จยากเลยโพสอ่ะชาร์จยากจริงมันมุดไม่ได้อ่ะ
ดี
ข้างหน้าเพียบเลย อุ้ย ตัวนี้ก่อนเลย
เนี่ยพอมันตายแล้ว
สวย
โอ้ยเกมเกมเกม
โอ้สภาพ
ไม่ดีกว่า
คนมันไม่อยู่แล้ว
เข้าเอง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่พวกมึงนะ
อ้าวแคมป์ดิน้องรออะไรอ่ะ
เออ เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้ ยี่โทษเข้ามาดิ เออสวย ตายนี้ไปเล่นตรงไหนกันดีกว่า
มาดิมาดิจ้า เข้าไปหนึ่ง เข้าไปหนึ่ง
ไปไปไป
โอ้ย
แล้วนี่
ขาวเลย
ตาย
นี่นั่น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 
กดไม่ได้นะ ไง
เออ นี่จามอะไรอ่ะ ไม่เอาหน่อยสิ เฮ้ยมาแล้ว ไอ้นี่ ผมเก็บหมดเลยเฮ้ย สวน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 นี่เอา ยี่ร้อยคิวเลยสัตว์เอ้ยตายเลย เจ้า
เออ บารมีกูทั้งนั้นอะ
ยิงยิงใครหมดเซิร์ฟก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ
เออร้องเซิร์ฟ มึงมีได้เพราะกูอะ
เอาตาย
เอาตายครับ protect เฮ้ยทำไมมี protect อยู่เลยอะ
ไม่มันสองปี
อ๋อ
สองปีสองปีเวลาเวลามันนี้
บารมีพวกกู
พอมันนานเกินเนี่ย
บารมีกูอะไม่ตายอะไม่บอก
ไอ้อะวิ่งวิ่งเข้าปูนปุ๊บ ไปไปล่าเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาข้างบนต่อข้างบน
ข้าวโพดดิจ้า ตาย
โอ้
ไม่ไม่ใช่
โอ้ตายโง่อีกแล้วผมเนี่ยจะดันมาจะว่าเข้าข้างหลังมันเนี่ยเมื่อกี้อย่างบื้อเลยโอเคป่ะเราไปเล่นสไนดีกว่าสไนยังมันกว่าเลยเนาะเอายิงเลย ไปเล่นสไนดีกว่าครับดัตทูเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตายโง่อีกเช่นเคย แต่เซิร์ฟนี้มันเล่นติดลมนะผมว่ามันน่าจะได้ตัดคลิปอยู่นะครับถ้าได้ตัดคลิปก็ขออภัยนะครับเพราะว่าคลิปมันน่าจะยาว
ถ้าแบบนี้สี่บ้านก็ เยอะ
กระตุกคนลงกระตุกคนลงนะ ที่กระตุกไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคนมันลงเซิร์ฟนะครับจะได้รู้ด้วย
ไอ้สัตว์
โง่ควาย
นูเนมคีย์บอร์ดผมยังไม่ถึงเลยรอตั้งนานแล้ว มาแล้วครับหนึ่งตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเดี๋ยวอัดตัวซะเลย
นั่นแบบนี้คุณไม่ใช่พี่เติ้ลเลยครับ
<laughs> ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย
เออผมเองครับผมคือเติ้ลหล่อเบาเองนะครับ สวัสดีด้วยครับทุกคน
เติ้ลที่มันกระโหลกกระโหลกใช่ปะครับ ใช่ครับน้อง
กูคุยกับใครเนี่ย
แล้วมึงเสือกเหี้ยอะไรเว้นไอ้เว้น
ป้าไอ้เหี้ยป้า
อุ้ย โอ้ของจริง
มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง
โดดมาใส่หัวเลย
ทำทรงไอ้เหี้ยเล่นสไนไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่กรอบ
คุยอะไรอะสู้ได้ปะล่ะ
ที่มันเท่มากไอ้เหี้ย
มันจะโต มันจะโตเสี่ยวให้ใครดูวะงง โตเสี่ยวให้ใครดูวะไอ้เหี้ย
เออ
งงไม่เข้าใจเลยไงพูด
ไอเติ้ลนี่
คนเดียวมึงไม่ดี
มึงมึงใช้กบ
หรือว่ามึงใช้ปืนยิง
กูต่อยแม่งละ
แล้วบางเห็นมึงใช้ปากนะ
คุยกระโหลกเหี้ย
<laughs> โดนหัว
พอไม่ได้
ผมตายเลยไอ้นี่ไอเติ้ลนะเนี่ยตั้งชื่ออย่างเงี้ยถูกเลยเสียงคุ้นๆ
สี่ครับ เกาะ
ใช่มึงแน่นอนแต่ผมไปเอาไอเติ้ลเนี่ย
ทำทำตรงแล้วคุยอะไรอ่ะ
ถึงจะตายแต่ก็เอา
ต้องคุยกับ
เป็นอะไรกัน
เลยวะ
มาดิมาดิมาดิกันโลก
ปากดีอะไรกัน
กูไม่เห็นแม่งสเปรย์เลยเหี้ย
เขาทำคลิปเขาเป็นควาย
เออโง่ไม่มีสมอง
โง่
ผมตาย
เดี๋ยวคุยกับมันติดไปไม่น่าสมตัวเหี้ยเนี่ย
ฮึบฮึบฮึบ แหมเห็นกูเอากูเลย
ไม่สามพูด
<laughs> ยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ยไปเล่นกลมามาเล่นนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้อีกสักพักอ่ะ
คุยกระโหลกเหี้ย
อุ้ย ตั้งโลอัดหน้ากูอีก
จะผ่าแข็งแกร่งดี
เป็นเราตีเพื่อนเป็นเราตีเพื่อน
ตั้งใจตั้งใจ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเพื่อน
ลีเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมันลงเหี้ยมาเยอะแยะอ่ะ
เหี้ยเธอเธอคนที่โคตรเยอะอ่ะเหี้ย
เธอมันก็จ่องคนเลยเยอะ
ต่างคนต่างไม่คมนะครับตอนนี้
แล้วพี่จะเล่นกลนมคุยอะไรวะ
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยเขาจะเล่นอะไรก็เรื่องของเขาดิ
เฮ้ย เฮ้ยถามจริงยิงไม่โดนเลย
คุยสเปรย์เหี้ย
ตั้งสตินั่งสมาธิตั้งสติก่อนได้ไหมเนี่ยอ่ะยิงไม่โดนเลย
ตั้งรถติดติดกู
แอคเลย
ตั้งสติก่อนสตาร์ทไปลุย
บอกว่าแอคก่อน
เปลี่ยน scope กัน
ไอเวทลูกพี่มึงโดนไหนเหี้ย
ไอ้ลูกพี่ ตายแล้วพี่
ตายหนึ่งลูกพี่ ในกองทัพอะไรเงี้ย
ตายสองพี่เหี้ยไม่มีเสื้อผ้าไอ้จนพูดจน
ตายหมดพี่ตายหมดลูกพี่ ตายหนึ่งลูกพี่
ว่าทำไมมันเกิดเรื่อยๆ
มึงเอาอะไรมาหมดวะ มึงเอาอะไรมาหมดกูถามจริงเถอะมึงเอาอะไรมาหมด จุดเกิดเพียบเลย
พี่ทำจุดเกิดนะเพื่อน
ตายพี่
ตายหนึ่งพี่
ลอง เอ ดับเบิลยู บ้างไหม
ตายหนึ่งพี่
อุ้ยเออไม่มี scope ด้วย เอ ดับเบิลยู อะ
ไอ้ยี่มันยืนสภาพใหม่ไปทำดิ
แต่
เดี๋ยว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 
โอ้ตาย เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เหมือนจะเหมือนจะดีนะไม่มีตะโขบเลยง่ายดี
ไม่มันโดนพี่เติ้ลด่าไอ้เหี้ย
คุยเติ้ลคุยกระโหลกไอ้เหี้ยคนดูคุยสี่ห้าคนเนี่ยไอ้เหี้ยกระโหลก
ไอ้เบื่อบ้าเขาทำไมวะ
เออว่าเอาทำไมวะ
มีปัญญาสตรีมเขาไหมล่ะ
เออ
คนเขาไม่เอาเวลามานั่งด่า
<laughs> อย่าไปว่าเขาเฉยเลยไอ้สภาพตัวเองยังทำอะไรไม่ได้เลยไปหาว่าคนอื่น หาทำ
เงียบไปหรอไอ้เหี้ย
เงียบไปดิเกียโนเนมเหี้ย
อะไร
เกียโนเนมเรื่องผลงานไม่มีเหี้ย
ไม่ใช่ขอโทษนะ
ปากดี
ยิงไม่โดนละ เริ่มจะไม่โดนละทุกคน เริ่มจะมัวซั่วมัวแหลก
หมายถึงมึง
ยาวยาว
เอา
ยาว
ไม่ดังเป็นไรครับนี่เหรอตัดมึงมากก่อน
โอ้ตายมาทุกคนรอบสุดท้ายแล้วผมว่าน่าจะยาวแล้วนะครับคลิปนี้แต่มันมันจริงนะครับเซิร์ฟนี้ผมรับประกันเลยว่าใครที่เล่นนะ ไม่ไม่สนุกให้มาเตะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แอดมินให้ของฟรีนะครับทุกคนให้เล่นฟรีๆก่อนโปรโมชั่นน่าจะยังไม่มาหรอกนะครับแอดมินทำให้เล่นฟรียาวๆเลย
ผมอยากคุยกับพี่อ่ะ ไหนไหนมึงมากูใหม่ดิ มึงมากูใหม่ดิเกียโนเนม
เดี๋ยวเราพี่พี่ข้ามสะพาน
สะพานไม้พวม
ไม่ใช่เหรอ นางลอย
โอเคตายพอละทุกคนผมเหนื่อยแล้วเอาจริงสายตาเริ่มไม่ดีนะครับทุกคนผมไปละเจอกันใหม่ครับโอ้โหยี่สิบแปดนาทีที่เล่นมาก็ถือว่าเดี๋ยวผมตัดให้มันเหลือประมาณยี่สิบแล้วกันเพราะว่าแนวเนี้ยมันจะอาจจะ นัวเนียนัวเนียจัดจริงๆเดี๋ยวผมเอาช็อตที่นัวเนียเนาะเอาให้ดูนะครับทุกคนหรือถ้าผมขี้เกียจผมก็จะไม่ตัดนะครับทุกคนถ้าใครเห็นช็อตไม่นัวเนียก็แสดงว่าผมไม่ได้ตัดนั่นเองนะครับโอเคไปละทุกคนบ๊ายบาย